โอเคค่ะทุกคนนี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะขับรถมาอีกจุดหนึ่ง นี่เราก็ จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะก็เป็นวัดเหมือนกันค่ะ จะเดินขึ้นไปสูงๆนู้นจะเป็น จุดชมวิวค่ะ ไปเดินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะ นับให้ฟังนะคะ ว่าขั้นบันไดเฉพาะตรงนั้นน่ะกี่ขั้น ไปจ้ะไปด้วยกัน ก่อนจะเดินขึ้นขั้นบันไดก็ ถ่าย ถ่ายหน้า หน้าบันไดให้ชมก่อนค่ะ นี่นะคะ ต้นกระดูก แปลกเนาะชื่อ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นบันไดเนี่ยนะคะไปด้วยกันค่ะ นี่ สองข้างทางก็จะเป็น พญานาคเงินนะคะ พระจ้ะ หอบ หอบค่ะ เดี๋ยวจะค่อยนับให้ดูนะคะ ว่า ขั้นบันไดที่เดินลงไปถึงข้างล่างนั้น กี่ร้อยขั้นบันได อันนี้คือจุดสูงสุดค่ะ ทางนี้ก็สามารถขับลงไปได้แต่ไม่รู้ไปไหน เพราะว่าเวลาเดินเดินขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะเราไปดูตรงจุดนั้นเลยจุดสูงสุดชมวิวนะคะไป ไปด้วยกันค่ะ พอดีมีคนเข้ามา นั่งพักศาลาหน้าวัดจ้ะก็เปิดเพลงหน่อย นี่ เพลงเพราะแต่ก็กลัวเขา ผิดลิขสิทธิ์เนาะจ้ะ นี่นะคะจุดข้างบนสุด Das ist oberste diese diese Blatt.
Das ist gerade, äh, geradeaus, geradeaus, Hochhaus, zwei, also einfach Hochhaus, das ist Jomtien. Das sind Jomtien. นั่นนะคะ ตึกสูงๆข้างหน้า มีสามสี่ห้าหกตึก แล้วก็ไกลๆนู่นอีกทางนู้นก็คือ จอมเทียนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดเลยนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยว Weemon Bansuon ก็จะนับตั้งแต่จุดนี้นะคะ รวมไปถึงข้างล่างสุด ว่ามีกี่ ขั้นบันได นะคะ นะคะ ตรงนั้นก็คือตรงอันนี้ก็คือแถบ จอมเทียนพัทยาจ้ะลงไปทางนู้น โชคดีนะที่เห็นนะ คู่สามีภรรยาน่าจะใช่แหละ เขามาให้อาหารหมาค่ะ เป็นสวิสสองคนค่ะ สวิสสวิตเซอร์แลนด์ทั้งคู่เลย ก็เลยได้คุยกัน แกก็เลยบอกจุดตรงนี้เป็นจุดที่ สามารถ เห็นวิวได้ รอบ ก็เลย ลองแวะเข้าขับรถแวะเข้ามาดูค่ะ ก็เจอ ถือว่าโอเคเลยค่ะ จุดนี้ Danke vielmals.